สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเล่าเท่าที่อ่าน ผมกิติพัฒน์ จีรวัฒน์วงศ์ ตอนนี้เป็นตอนที่สองแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ สิบสอง ตอนที่ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงเนื้อหาจากหนังสือ Reskilling and Upskilling จาก Harvard Business Review ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงความสำคัญของการ Reskilling ในยุค เอ ไอ สำหรับตอนที่สองนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงบทความที่ชื่อว่า Organization Need a Dynamic Approach to Teaching People New Skill ซึ่งนำเสนอแนวทางใหม่ในการพัฒนาทักษะแบบพลวัตที่จะช่วยให้องค์กรสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนได้ดียิ่งขึ้น ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเราเนี่ยกำลังวิ่งไล่จับรถไฟนะครับเพื่อจะขึ้นให้ได้เนี่ยซึ่งกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆภาพนี้ก็เหมือนกับสถานการณ์ที่หลายๆองค์กรกำลังเผชิญอยู่นะครับในการที่จะพัฒนาทักษะเพื่อให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะมีความสามารถให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงซึ่งโลกทุกวันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเร็วเกินกว่าที่จะตามทัน จากการสำรวจของพนักงานกว่า หกพันห้าร้อย คนและผู้บริหารฝ่าย เอช อาร์ กว่า เจ็ดสิบห้า รายเนี่ยนะครับพบว่าแนวทางในการพัฒนาทักษะแบบเดิมเนี่ยมันมีความล้มเหลวอย่างชัดเจน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการแบ่งแนวทางในการพัฒนาเนี่ยออกเป็นสองแนวทางหลักๆด้วยกัน แนวทางแรกเลยก็คือ reactive หรือแบบตั้งรับ นั่นคือองค์กรเนี่ยจะรอให้เกิดความต้องการทักษะใหม่ๆก่อนแล้วค่อยสร้างหลักสูตรเพื่อพัฒนาขึ้นมา ปัญหาก็คือว่ากว่าที่จะทำหลักสูตรเสร็จความต้องการนั้นก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ มีผู้บริหาร เอช อาร์ คนหนึ่งบอกว่าพอเราทำหลักสูตรเสร็จฝ่ายงานก็เปลี่ยนโจทย์ไปแล้ว ส่งผลให้พนักงานเนี่ยได้นำทักษะใหม่ไปใช้งานจริงเพียงแค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนแนวทางที่สองครับคือ predictive หรือแบบคาดการณ์ล่วงหน้า ซึ่งองค์กรเนี่ยก็จะพยายามทำนายว่าในอนาคตเราจะต้องใช้ทักษะอะไรบ้าง แล้วก็จะทำหลักสูตรเตรียมไว้ก่อน แต่ผลลัพธ์กลับแย่กว่าแบบแรกอีกนะครับ เพราะว่าองค์กรนั้นมักจะลงทุนผิดพลาดไปกับการฝึกฝนที่ล้าสมัยและไม่จำเป็น พนักงานเนี่ยสามารถนำทักษะใหม่ไปใช้ได้เพียงแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงข้อเสียของสองแนวทางข้างต้น ทีมผู้เขียนในบทความนี้จึงนำเสนอแนวทางเลือกที่สามครับ นั่นก็คือ Dynamic Approach หรือแนวทางแบบพลวัต แนวทางนี้จะไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบหรือความแน่นอนนะ แต่จะเน้นที่ความยืดหยุ่น รวดเร็ว และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งในส่วนของ เอช อาร์ ผู้บริหารสูงสุดขององค์กร และกับพนักงาน โดยให้ความสำคัญกับความโปร่งใส ความเป็นส่วนตัว และสิทธิ์ในการเลือกของพนักงาน ซึ่งผลลัพธ์จากองค์กรที่มีการนำแนวทางพลวัตนี้ไปใช้นะครับ น่าสนใจมากครับ พนักงานนั้นสามารถนำทักษะใหม่ไปใช้ได้จริงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่า สองแนวทางที่กล่าวมาข้างต้น คำถามคืออะไรคือองค์ประกอบที่สำคัญของแนวทางแบบพลวัต แนวทางแบบพลวัตหรือ Dynamic Approach เนี่ยประกอบด้วยสามองค์กร สามองค์ประกอบที่สำคัญนะครับที่ช่วยทำให้องค์กรนั้นสามารถปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง องค์ประกอบแรกเลยคือการระบุความต้องการทักษะที่เปลี่ยนแปลงอย่างทันท่วงที คือแทนที่จะให้ทาง เอช อาร์ เป็นผู้ตัดสินใจเพียงฝ่ายเดียวนะครับว่า เราจะอบรมเรื่องอะไร องค์กรควรมีการสร้างเครือข่ายตรวจจับทักษะ ซึ่งอาจจะประกอบด้วยทางผู้นำนะครับขององค์กรพนักงานและบางครั้งอาจจะรวมถึงลูกค้าด้วย ได้เข้ามาร่วมกันระบุและก็ รายงานทักษะที่จำเป็นทั้งในระดับพื้นที่และระดับองค์กร ตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับคือ Royal Banking Group นะครับที่มีการใช้แดชบอร์ดทักษะในการประชุมเป็นประจำ เพื่อติดตามการดำเนินงานและมีการปรับแผนได้แบบเรียลไทม์ ทำให้เขาสามารถจับสัญญาณความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วและสามารถตอบสนองได้อย่างทันท่วงที องค์ประกอบที่สองครับคือการกระตุ้นการเรียนรู้ในจังหวะที่เหมาะสม ในการฝึกอบรมแบบเดิมในห้องเรียนเนี่ยนะครับมักจะใช้เวลามากแต่ก็ไม่ค่อยได้ผลเสมอไป องค์กรจึงควรใช้วิธีลัดที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเช่นการฝึกทักษะที่ใกล้เคียง นะครับคือการต่อยอดจากทักษะที่พนักงานมีอยู่แล้วไปสู่ทักษะใหม่ที่เกี่ยวข้องกันซึ่งจะช่วยให้สามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ยังอาจจะมีการอบรมผู้นำเพื่อให้เป็นผู้เผยแพร่กระจายทักษะ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดความรู้ต่ออย่างเป็นธรรมชาติ และสามารถใช้ข้อมูลเพื่อจับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการจัดอบรมเช่นช่วงหลังจากที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือช่วงที่ธุรกิจนั้นมีความต้องการสูง อย่างเช่นองค์กร ซี วี เอส Health เนี่ยนะครับได้มีการใช้ข้อมูลเพื่อระบุช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฝึกอบรมพนักงานเช่น ในช่วงฤดูไข้หวัดใหญ่ซึ่งเป็นช่วงที่ลูกค้ามีความต้องการสูงทำให้พนักงานเนี่ยนะครับได้มีการฝึกทักษะใหม่ๆในสถานการณ์จริงโดยทันที องค์ประกอบที่สามซึ่งเป็นองค์ประกอบสุดท้ายก็คือการสร้างความโปร่งใสระหว่างองค์กรกับพนักงาน คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยควรจะเข้าใจและมีการแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับทักษะอย่างต่อเนื่อง แม้ในช่วงที่ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนเช่น เอ่อ เราอาจจะเปิดโอกาสให้พนักงานได้สร้างโปรไฟล์ทักษะของตนเองบนระบบขององค์กร ผู้นำจะสามารถระบุศักยภาพและจับคู่โอกาสในการพัฒนาได้อย่างเหมาะสม รวมถึงช่วยให้พนักงานนั้นมองเห็นอนาคตของตนเองในองค์กรได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อองค์กรและกับตัวพนักงานเองนะครับ เห็นได้ว่าบทความนี้ได้เน้นย้ำว่าองค์กรเนี่ยต้องเลิกมองเรื่องของทักษะเป็นเพียงแค่โปรเจกต์การฝึกอบรมนะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็นวัฒนธรรมของการเรียนรู้ที่มีความคล่องตัว ซึ่งอ้างอิงกับข้อมูลการสื่อสารและความยืดหยุ่นนะครับดังนั้นเมื่อการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นสิ่งเดียวที่แน่นอนองค์กรที่ปรับตัวได้ก็จะเป็นผู้ชนะในที่สุด แนวทางพลวัตนี้ไม่เพียงทำให้การ reskill และ upskill ได้ผลมากขึ้นเท่านั้นนะฮะแต่ยังสร้างแรงจูงใจที่ยั่งยืนให้กับพนักงานด้วยเพื่อให้มีความพร้อมในการรับมือกับอนาคตที่ไม่อาจคาดการณ์ได้ การทำงานในปัจจุบันก็เปรียบเสมือนกับการเดินทางบนเส้นทางที่ไม่หยุดนิ่งนะครับ ทักษะที่เคยใช้ได้ดีในวันนี้อาจจะล้าสมัยในวันพรุ่งนี้ก็ได้ แนวทางพลวัตนี้จะช่วยให้เรารับมือกับความไม่แน่นอนได้ดียิ่งขึ้นครับ ด้วยการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม สร้างความโปร่งใสและเลือกจังหวะที่เหมาะสม ในท้ายที่สุดครับ การเรียนรู้นั้นไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อองค์กรสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ที่คล่องตัว พนักงานจะไม่เพียงแค่เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น แต่ยังสามารถเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นได้อีกด้วย ขอบคุณที่รับฟังรายการนี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ